หน้าสดกันอีกแล้วนะคะ ก็จะลงเป็นตัวบำรุงก่อนเลยนะคะ ก่อนแต่งหน้าต่างๆ แล้วก็ไปเที่ยวกันนะคะ ก็จะลงเป็นตัวนี้เลยนะคะ ไปน้องเลยโฉมนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตบทุกคนค่ะใช้ไปใช้มากลายเป็นสิวยุบเฉยเลยนะคะ ก็ไม่แพ้นั่นเองนะ เนื้อสัมผัสเขาก็คืออ่อนนุ่มละมุนมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นสีเหลืองนะคะซึมง่ายอยู่นะคะ ทุกคนก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะ ประมาณนี้เลยนะคะ ซึมเข้าผิวไป ต่อมานะคะที่ต้องบำรุงและขาดไม่ได้เลยเรื่องเน้นจุดด่างดำนะคะ ใครที่มีจุดด่างดำนะคะ หน้าหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เลยเคยรีวิวไปแล้วนะคะ1คลิปทุกคนค่ะ แล้วใช้ต่อเนื่องนี่ค่ะ ซื้อเป็นกล่องแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนตัวนี้มีชื่อว่า Cathy Doll Vit C นะคะ 48,000 เลยนะคะ ทุกคนค่ะ ตัวนี้ก็คืออัดแน่นวิตซีมากนะคะ ช่วยเรียกขาวกระจ่างใสแล้วก็ลดรอยจุดด่างดำนะคะ1ซองอ่ะมันคุ้มตรงที่ว่าเราสามารถใช้ได้ทั้ง night cream และ day cream เลยนะคะ สามารถบำรุงได้ทั้งตอนเช้าและตอนกลางคืนเลยนะคะ จะให้ดูเนื้อใกล้ๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะครีมวิตามินนะคะ ตัวนี้จะช่วยเร่งเรื่องขาวผิวขาวกระจ่างใสนะคะ ขับเซลล์ผิวให้กระจ่างใสแล้วก็ดูแลไบรท์ขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เนื้อเขาก็จะเป็นครีมๆหน่อยนะคะ นี่ อันนี้จะช่วย boost ผิวได้ดีมากนะคะ ทุกคนค่ะทาไปได้เลย ชิวๆเลยทุกคนใครที่เป็นจุดด่างดำเนี่ยเห็นป้าน้องก็มีจุดด่างดำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็โบกได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะลงไปตัวนี้เลยนะคะ เป็นเซรั่มวิตามินซีเข้มข้นนะคะ เรือนจุดด่างดำแล้วก็ฝ้ากระแดดนะคะ ใครที่เป็นฝ้าแพ้แดดอะไรมาเนี่ยคือต้องมีเลยนะคะทุกคนค่ะ เป็นเซรั่มที่เข้มข้นมากดูเนื้อเขานะ สุดๆอะทุกคนค่ะ เราอะเป็นคนที่คอดำกว่าหน้า เราจะชอบทาคอก่อนแล้วค่อยมาทาเบ้าหน้าทุกคนค่ะ คอคือขาวขึ้นจริง เอาจริงๆป้า3วันคือรู้เรื่องเลยว่าแบบมันขาวขึ้นจริงอะไรจริงนะคะทุกคนค่ะ เนี่ยทาได้เลยตามเนื้อตามตัวตรงเนี้ยค่ะ อะไรที่มันโดนแดดบ่อยๆนะตัวเนี้ยคือจะเร่งนะคะ ฟื้นฟูเร่งด่วนเลยนะคะ เป็นเซรั่มที่เข้มข้นมากทุกคนค่ะ แล้วกลิ่นคือดีมาก ดูดิ แล้วจะทาหน้าให้ดูนะคะทุกคน เนี่ย ซึมเข้าผิวไวมากเนี่ย ตอนนี้คือแบบซึมไปเลยนะคะ ซึมเศร้า <laughs> ไม่ใช่ นี่นะคะ เนี่ยตรงช่วงบริเวณเนี่ยใส่แมสบ่อยแล้วมันเสียดสีนะคะ แน่นอนว่าอาจจะเกิดการดำด้านได้นะคะ ก็ทาไปเลยนะคะ ตัวนี้ไม่อุดตันนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าเป็นเซรั่มที่บำรุงเข้าผิวเลยนะคะ ไม่กองที่หน้านะคะ เนี่ยบางทีกดสิวมาส่วนมากอะวัยรุ่นจะชอบเข้าคลินิกแล้วก็กดสิวและทีเนี้ยปัญหาที่เกิดก็คือรอยดำตามมานะคะ แล้วก็ไม่รักษาให้ถูกวิธีบางทีครีมตัวอื่นก็ไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องจุดด่างดำนะคะ เพราะฉะนั้นแนะนำเป็น Cathy Doll เลยสามารถซื้อได้ที่ CJ คามาร์ทซีวงเซเว่นมีแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วงเลย กดสั่งซื้อในออนไลน์ก็ได้นะคะ ใน LINE add ไลน์ได้เลยนะคะ ต่อมานะคะก็จะลงเป็นครีมกันแดดเลยนะคะ ต่อให้บำรุงดีแค่ไหนแต่ถ้าไม่ทากันแดดก็คือจบสูตรนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ตัวดังใน IG มากเลยทุกคนค่ะ กันแดด Morning Sun นะคะ ตอนนี้ก็คือขายอยู่ชอบจนแบบขายเลยนะคะ เปิด IG ขายเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเนื้อเขาบางเบามากนะคะ แล้วก็เข้าได้ทุกสีผิวเลยนะคะ ทุกคนค่ะ มีใช้หมดไป 3-4 หลอดเลยทุกคน มีความแบบ เนื้อละมุนมากนะคะ แล้วคือพอทาไปเนี่ยเป็นแป้งเลย แล้วให้งานผิวที่ดีมากนะคะ โทนเขาจะเป็นสีที่ค่อนข้างเหลืองนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะฉะนั้นเหมาะกับผิวสาวไทยเป็นอย่างยิ่งนะคะ อ่ะ ราคาแค่ 289 บาทเท่านั้น เนี่ย พิกัดกูเอง ขายค่ะ ซื้อนะคะ ขอปัดแป้งพับสักนิดนึงแล้วกันนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ C2C ทุกคนใช้คือแบบใช้ตลอดเวลามาก เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะเบลอผิวแล้วก็ให้งานผิวได้ดีนะคะ ตัวนี้ก็คือปกปิดได้ระดับหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ได้ปกปิดอะไรเบอร์นั้นนะคะ วันนี้นะคะก็จะใช้ดินสอเขียนคิ้วของ Cathy Doll นะคะ Skinny เบอร์ 2 สี dark brown นั่นเองนะคะ เพราะว่าหัวเขาเล็กมากทุกคนค่ะ หัวเล็กอะไรเบอร์นี้ทุกคนเขียนง่ายมากนะคะ แล้วคือเส้นคมกริบเลย นี่ วันนี้นะคะก็จะใช้ palette ตาของ Cathy Doll มาเช่นเดิมเลยนะคะ วันนี้ก็จะเลือกใช้เป็นเซตของสีน้ำตาลนั่นเองนะคะ เพราะว่าไปกลางวันนะคะ อยากได้ลุคที่แบบ ไม่ต้องเข้มมากแต่ก็มีความจิกนิดนึงนะคะ ก็จะใช้เป็นตัวนี้เลยนะคะ ลงเป็นเบสตาก่อนนะคะ เพิ่มความสดใสให้ตานะคะ ตัวนี้สามารถอยู่ได้นานมากแล้วคือสีเขาชัดแน่นทุกสีเลยทุกคนค่ะ ทารับรองว่าแบบ ออกงานได้แบบจึ้งๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจิกหางตากันสักนิดนึงนะคะ เหมือนแบบกรีดอายไลเนอร์แต่เปล่าไม่ได้กรีดนะคะ ก็จะใช้พู่กันของเขา พู่กันดีมากทุกคนค่ะ จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มสีนี้เลยนะคะ จิกบริเวณหางตานะคะ ให้ดูคมแล้วก็ดูโตขึ้น โตขึ้นเลย วันนี้ก็จะไม่ปัดมาสคาร่านะคะ เพราะว่าเราต่อขนตามานะคะ ก็จะจัดเรียงเส้นนิดนึงนะคะ แล้วก็ทาลิปนิดหน่อยนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น Baby Bubble เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ 199 เองทุกคนค่ะ แล้วคือสีละมุนมาก เป็นลิปฟิลเลอร์นะคะ แก้ปากคล้ำนะคะ สีสวยมาก ฉ่ำมาก เกาหลีมากทุกคนค่ะ แล้ว ปากมันฉีดฟิลเลอร์มาอีก8 ซีซีอ่ะ
เจิมแล้วเรียบร้อยนะคะ หน้าผากแล้วก็มือพารวยนะคะ หลวงพ่อให้พรปังๆเลยนะคะ ก็ที่มาขอพรวันนี้ขอให้ลูกค้าทุกคนเลยนะคะ ของผัดไทยนะคะร่ำรวยเงินทองใครเห็น story นี้ก็คือให้รวยตลอดทั้งปีเลยนะคะ ใครที่มาซื้อมาจับมาจองนะคะ ได้ของไปนะคะ พร้อมความเฮงความรวยความปังทุกคนนะคะ สาธุ